ไม่ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ก็เรียกว่า ทุกทุกวันเสาร์นะครับ เราก็มีนะครับ OPP ทุกวันเสาร์นะครับ เริ่มประมาณเรียกว่านะครับมา ลงทะเบียนเนาะเริ่มเที่ยงก็ นั่งกินข้าวนะครับ กินกาแฟไปก่อนนะครับ เรามีให้ท่านนะครับ ทุกทุกวันเสาร์นะครับ ครับ ผมนะครับพระสิทธิวิสุทนาวิทย์ก็ก็เป็นหนึ่งนะครับ เหมือนกับท่านนะครับเนาะก็สนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัท Power Health ก็มาเป็นสมาชิกนะครับ เป็นสมาชิกของ Power Health เหมือนกันนะครับ เนื่องจากเรามี ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเรียกว่านะครับตามสินค้ามาสิบกว่าปีนะครับ วันนี้นะครับก็สมหวังนะครับเรียกว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ รอสินค้าซีบัคทอนเนี่ยมาสิบกว่าปีรอจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าหายไปหายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านโชคดีนะครับ ได้นะครับ มีโอกาสนะครับ เรียกว่าโอกาสทองธุรกิจกับซีบัคทอนนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะขอแนะนำนะครับ บริษัท Power Health นะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ใครเป็นประธาน เจ้าของมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ขอท่านชมผ่าน วี ที อาร์ นะครับ
สวัสดีครับ ผมรัชวิทย์ ผาสุขพงศ์ครับ ประธานบริหารบริษัท Power Health จำกัดครับ ครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับ ในเรื่องของการศึกษาด้านภาษาจีน และมีโอกาสไปได้รายงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมต่างๆนะครับ จึงมารู้จักสินค้าที่ชื่อว่าซีบัคทอน จึงเอาสินค้าตัวนี้มาทำตลาดในประเทศไทยครับ ก็ต้องบอกว่าซีบัคทอนตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสได้ทานแล้ว จากต่างประเทศนะครับ จึงมีความรู้สึกว่าสินค้านี้ดีมาก อยากให้คนไทยทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสได้รับประทานสินค้าตัวนี้เข้าไปเพื่อสุขภาพนะครับ เพราะเขามีโอเมก้าที่สูงมากๆเลย จึงเป็นที่มาของการเปิดบริษัท Power Health ขึ้นมาครับ เพื่อจะเผยแพร่สินค้าตัวนี้สู่คนไทยทุกๆคนครับ ครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ซีบัค Essence Capsule สิบเก้า in หนึ่ง นะครับ ชื่อก็บอกแล้วว่ามี สิบเก้า ส่วนผสมด้วยกันนะครับ ตัว main หลักก็คือน้ำมัน sea buckthorn นะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในตลาดสากลด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีส่วนผสมของอย่างเช่นน้ำมันงานะครับ น้ำมันถั่วดาวอินคา astaxanthin นะครับ ทั้งหมดรวมกัน สิบเก้า ชนิดด้วยกันนะครับ ผสมผสานด้วยสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเพื่อสุขภาพนะครับ ใช้ได้ทั้งเด็กถึงผู้ใหญ่นะครับ คนวัยทำงานครับ ครับด้วยตัวของ sea buckthorn เองนะครับมีวิตามินซีสูงกว่าส้ม สิบห้า เท่าด้วยกันนะครับมี เอช โอ ดี นะครับมากกว่าโสมถึง สี่ เท่าด้วยกัน และที่สำคัญคือเขาสามารถฟื้นฟูสุขภาพเราได้นะครับเนื่องจากเขามีโอเมก้า สาม หก เจ็ด เก้า ในหนึ่งเดียวนะครับซึ่งปรับสมดุลในเรื่องของหลอดเลือดนะครับพวกภาวะเลือดหนืดเลือดข้นนะครับผู้ที่มีภาวะการเผาผลาญบกพร่องนะครับสินค้าตัวนี้นะครับสามารถตอบโจทย์ได้ดีจริงๆเลยครับ เนื่องจากว่า เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเป็นตลาดที่สามารถให้ทุกคนนะครับสามารถได้ทานและมีรายได้ไปด้วยกันนะครับจึงเป็นที่มาของการว่าการทำบริษัท Power Health เนี่ยทำเพื่อทุกคนมีสุขภาพดีและมีรายได้ที่ยั่งยืนครับ ครับในปัจจุบันนะครับเราก็มีแม่ทีมนะครับราว หนึ่งพัน กว่าคนนะครับในช่วงเริ่มต้นมาไม่ถึง หนึ่ง ปี ถือว่าเสียงตอบรับดีมากๆเลยนะครับแล้วเราหวังอย่างยิ่งว่าจะมีสมาชิกนะครับหลายๆท่านนะครับเข้ามาร่วมกับครอบครัว Power Health ของเรานะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพเหมือนผมนะครับหรือผู้ที่มีปัญหาสุขภาพนะครับสามารถเข้ามาใช้สินค้าของเรานะครับตอบโจทย์ไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพและความงามอยากให้ทุกท่านนะครับนำพาสินค้าของเรานะครับไปสู่คนไทยทุกคนนะครับเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้มีสุขภาพที่ดีและมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามนะครับเราขอต้อนรับทุกท่านนะครับมาสู่ครอบครัว Power Health ของเราครับ
มี พี อาร์ นะครับแนะนำท่านประธานบริษัทนะครับ แล้วก็สินค้านะครับ ที่เป็นหัวเจาะของบริษัท Power Health นะครับ ครับบริษัท Power Health นะครับเรียกว่าเป็นน้องใหม่แห่งวงการนะครับ เรียกว่านะครับถ้าจะเป็นนับอายุแบบเป็นทางการก็ประมาณหนึ่งขวบนะครับหนึ่งขวบนะครับ แต่ว่าได้ลุกการตลาดที่เป็นเป็นรูปเป็นร่างก็ประมาณสัก สามสี่เดือนเนาะเรียกว่าเราเนี่ยครับเรียกว่ากำลังจะขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเครือข่ายเรียกว่าน้องใหม่กำลังมาแรงแน่นอนนะครับ เชื่อว่านะครับอีกปีสองปีข้างหน้านี้นะครับบริษัท Power Health นะครับจะเป็นช้างเผือกนะครับ เชือกใหม่นะครับแห่งวงการเครือข่ายนะครับ ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ เพราะว่านะครับก็ หลายๆท่านนะครับก็อยู่ในวงการเครือข่ายมาเรียกว่าเนาะ หลายคำว่าหลาย ใช้คำว่าเลขสิบนะครับเป็นเลขสิบนะเป็นสิบสิบปีนะครับ ผมเชื่อว่าประสบการณ์ของท่านนะครับ นะครับก็นะครับ สามารถนะครับมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาทำธุรกิจ Power Health ให้ยิ่งใหญ่ได้ครับทุกสินค้าของ Power Health นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามีสินค้าสองหมวดหลักๆเนาะ ตอนนี้ครับ ที่ เป็นหัวเจาะนะครับ สินค้ากลุ่มสุขภาพนะครับ ก็ไม่พ้น ซี บัค เอสเซน สิบเก้า in วัน นะครับ แล้วก็น้องใหม่เร็วๆนี้ก็เป็นอูนิก้านะครับ เป็นโอเมก้า สาม ห้า หก เจ็ด เก้า แล้วก็กลุ่มนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเครื่องเครื่องสำอางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันแดดสบู่เซรั่มนะครับ ซึ่งเราจะมีกิจกรรม เกี่ยวกับเครื่องสำอางนี่เราจะมีการนวดหน้านะครับ ซึ่งจะมี เรียกว่าวิทยากรนะครับ มาถ่ายทอดให้กับท่านเป็นระยะระยะนะครับ และอย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า วันพุธนี้นะครับ ครบกันที่หน้าเรียกว่า สี่สิบ เนาะเราก็จะมีกิจกรรม OPP ออนไลน์ครั้งที่หนึ่งนะครับนำโดยนะครับ แม่ทีมใหญ่ของเรานะครับโค้ชต้นนะครับโค้ชต้นนะครับ พบกันที่นั่นครับ กับผู้นำอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ออกรายการ Golden Song ใช่ไหมผมไปดู โอ้โห ยังเรียกว่าพี่เบิร์ดเนาะพี่เบิร์ดเนี่ยเรียกว่าเราเนี่ยต้องลงไปก่อนแล้วครับ ให้พี่เบิร์ดเขาแสดงก่อนนะครับว่าเขาดูแลหน้าเนี่ยเรียกว่าริ้วรอยเนี่ยแทบจะไม่แทบจะไม่ไม่ไม่เรียกว่า ด้วยวัยขนาดนี้เนาะไม่เชื่อว่าเป็น หกสิบห้า เนาะบังเอิญผมกับพี่เบิร์ดนี่หกสิบห้าศูนย์หนึ่งด้วยกันนะครับ ผมนี่ก็เรียกว่า บังเอิญเป๊ะเดือนนี้พอดี ครบ หกสิบห้า เลยครับ ตอนนี้ครับเราดูว่าสุขภาพเนี่ยยังไงก็ต้องรักษานะครับ ต้องดูแลนะครับ เรียกว่าป้องกันก่อนรักษานะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็นแล้วค่อยมาดูแลนะครับ ไม่ทันนะครับ เพราะโรคเดี๋ยวนี้กว่าจะเป็นมัน อะไรนะวิวัฒนาการมาเป็นหลาย ๆ ปี กว่าจะเป็นโรคที่เรียกว่าเราจะเป็นโรคเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกวันนี้เรียกว่า ผู้วัยผู้สูงวัยเนาะก็มากขึ้นเนาะเรียกว่าเราต้องดูแลตัวเองนะครับ วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ซีบัคเอเซนนะครับ ดูแลท่านนะครับ แน่นอนครับเมื่อพูดถึงสินค้าของ Power Health นะครับ เราผมก็ยังตอกย้ำนะครับว่าเจาะใจก็ไม่พ้นซีบัคเอเซนสิบเก้าวันนะครับ กินน้อยไม่ต้องกินเยอะนะก็เห็นผลนะครับ แน่นอนนะครับ ก็จะ มีผู้ที่ใช้สินค้าซีบัคเอเซนนะครับ และเกิดความประทับใจในซีบัคเซน ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าท่านนะครับใช้สินค้าอะไรของ Power Health ไปบ้างนะครับ มีความประทับใจอย่างไร